สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเรานะคะที่ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากพี่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเช็คภาพเช็คเสียงกันให้หน่อยนะคะ วันนี้นะคะก็ร้านของเรานะคะก็เปิดแล้วนะคะ ใครที่จะแวะมาชมสินค้าได้ อ่าใครที่จะแวะมาชมสินค้าได้ <laughs> ใครที่จะแวะมาชมสินค้านะคะ ก็แวะมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ร้านของเรานะคะก็เปิดแล้ว มีคำถามนะคะก็สอบถามได้เลยนะคะ ก็ร้านของเราก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น่าจะอ่าสงกรานต์นะคะ เราก็หยุดไปสามวันนะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะวันที่วันที่สิบหกนี้นะคะ ก็ร้านของเรานะคะ ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ร้านของเราก็เปิดเป็นวันแรกนะคะสำหรับพี่นะคะที่จะมาดูหน้าร้านนะคะ มากันได้เลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ช่วงสงกรานต์นี้พี่ๆก็ไปเล่นกันที่ไหนบ้างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็หยุดไปตั้งสามวันนะคะ วันนี้เราก็เปิดแล้วนะคะ ก็สำหรับพี่นะคะที่จะมาหน้าร้านหรือว่าออนไลน์นะคะ มาได้เลยนะคะ ลูกค้า วันนี้ก็ร้านเปิดเป็นวันแรกนะคะ สินค้าหน้าร้านนะคะ ก็ยังมีให้เลือกชมมากมายหลายแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาถ่านเตาฟืนนะคะ ยังมีให้เลือกชมนะคะ ลูกค้า แล้วก็ส่วนวันนี้เราก็จะมายืนด้วยกับชุดเคาน์เตอร์ยาว สองเมตรนะคะ
สอง ใช่ค่ะ
ชุดนี้ก็มีทั้งปิ้งย่าง มีทั้งแก๊ส มีทั้ง เอ่อแก๊สนะคะ
แล้วก็
แล้วก็มีทั้งถ่าน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอให้พี่ๆเข้ามาชมก่อนนะคะ
ใช่ค่ะก็ ชอบแบบไหนนะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ มีทั้งมีให้เลือกมากกว่า แปดสิบแบบนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ ห้องครัวของแต่ละคนนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนใช้แก๊สถ่านฟืนนะคะ
บางคนใช้ถ่าน
ก็จะแบบ ก็แต่ละพื้นที่นะคะ ก็ใช้ตาม
ใช้งานไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ เพราะว่าที่ร้านก็คือมีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ แบบนะคะ ตอนนี้น่าจะเกินด้วย ส่วนสีนะคะ
ใช่ค่ะ
สีก็มีให้เลือก ห้า สีนะคะ มีแดงเทาเขียวขาวดำ ก็หยุดไป สาม วันนะคะ เปิดร้านมาอีกทีลูกค้าเสียงตอบรับดีมากลูกค้านะคะ ช่วงเช้านี้ก็ทักเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สนใจเข้ามาสั่งซื้อกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ร้านเปิดแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับพี่ๆที่จะมาหน้าร้านนะคะ มากันได้เลยนะคะ ร้านเปิด แปดโมงเช้านะคะ ถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ลูกค้าสะดวกมาช่วงไหนก็แจ้งเข้ามาได้ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรด้านบนนี้เลย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าถ้าใครจะทักมาในเพจนะคะ ก็ในเพจนี้ได้เลยนะคะ ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือจะ add ไลน์นะคะ แอดสโตปนะคะ เจ็ดแปดเก้าเก้านะคะ มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะไลน์นี้ไลน์เดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพจนี้เพจเดียวนะคะ ก็มีคำถามนะคะ ก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ สงสัยตรงไหนนะคะ ก็สอบถามกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชอบแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สอบถามราคาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ อ่าคุณว่าที่นะคะ ร้อยตรี สอบถามว่านครปฐมจะส่งไหมใช่ไหมคะ แบบสองหัวแก๊สก็นครปฐมนะคะจะส่งนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือจะส่งบ่อยมากนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากเรามากนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจรุ่นไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ แบบสองหัวแก๊สใช่ไหมคะสองหัวแก๊สนะคะ ที่ร้านมีตั้งแต่ไซส์กลางไซส์ใหญ่ไซส์พิเศษแล้วก็ไซส์ที่แบบใหญ่กว่านั้นก็มีเหมือนกันนะคะ
พิเศษใช่
ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวทักเข้าไปทาง inbox นะคะ เดี๋ยวแอดมินอ่าเดี๋ยวแอดมินทักเข้าไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแจ้งขนาดพร้อมราคาให้ลูกค้าทราบนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะที่ร้านก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นนะคะลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจนะคะที่อยู่นครปฐมนะคะ สนใจเตาแก๊สสองหัวนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ มีลดโปรโมชั่นนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคะมีโปรโมชั่นค่าขนส่งนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ทางร้านมีโปรโมชั่นค่าขนส่งนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ สองร้อย กิโลเมตรนะคะ ค่าขนส่งนะคะ เพียงแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
และสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ สี่ร้อย กิโลเมตรนะคะ ค่าขนส่งเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ ห้าร้อย กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ค่าขนส่งเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ไกลมากๆนะคะ ประมาณ เอ่อ หกร้อยกิโลเมตรขึ้นไปนะคะ
หกร้อยใช่ค่ะ
จนถึง แปดร้อย กิโลเมตรนะคะ ค่าขนส่งเพียงแค่ สองพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
สองพันห้าร้อยบาท
แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะสำหรับคำถามลูกค้านะคะ นครปฐมนะคะ ตอบว่าเคได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินทักหาเข้าไปนะคะ สนใจรุ่นไหนสอบถามได้เลยนะคะ ทุกรุ่นทุกราคานะคะ ก็คือแต่ละรุ่นแต่ละราคาไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ มีงบเท่าไหร่ก็แจ้งกับทางแอดมินได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินคอยแนะนำให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเตาแก๊สสองหัวนะคะไซส์กลางนะคะเราเริ่มต้นตั้งแต่ราคานะคะหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่เตาแก๊สสองหัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไซส์พิเศษนะคะเตาแก๊สสองหัวนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ในราคานี้นะคะก็จะมีลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่สำคัญนะคะก็จะมีอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วนะคะแถมไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะก็ติดอ่าเตรียมไว้ถังแก๊สใบเดียวนะคะ แล้วก็ติดตั้งกับถังแก๊สก็คือใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สนใจแบบไหนนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ แบบนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ แคปรูปนั้นนะคะ แล้วก็ส่งมาในทางเพจได้เลยนะคะ แอดมินนะคะก็รอตอบอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ แจ้งเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ร้านเปิดเป็นวันแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
อากาศก็สดใสไม่ร้อนมากนะคะ ก็เย็นเย็นนะคะ ก็ใครที่จะมาหน้าร้านนะคะ บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะคะ มาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสินค้าหน้าร้านคือมีมากมายเลยนะคะ ที่ให้เลือกชมนะคะ มีทั้งแบบแก๊สถ่านนะคะ ตอนนี้เราก็จะเป็นแก๊สบวกถ่าน เตาปิ้งย่างสองหัว เตาถ่านสองหัว หรือว่าจะเป็นแบบปิดเรียบนะคะ มีให้เลือกชมมากมายเลย มาดูกันได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็มาไลฟ์สดกับชุดยาว สอง เมตรรุ่นนี้เลยนะคะลูกค้า ชุดเคาน์เตอร์ยาว สอง เมตรรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งเตาแก๊สอินฟราเรดสองหัวนะคะ เตาถ่าน เตาปิ้งย่างนะคะแล้วก็มีพื้นที่วางของได้เล็กน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้ก็เป็นสีเขียวเหนียวซับ ยังไม่มีเจ้าของเหมือนกัน ใครที่อยากได้ ใครที่อยากจับจอง มาจับจองได้เลยนะคะ ปิ้งย่างกันแบบสะดวกสบายนะคะ เตาถ่านก็ต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่เลยมีเตาแก๊สนะคะ สีเขียวเหนียวซับ ใครที่ชอบนะคะ มาจับจองได้เลยนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ห้องครัวใหญ่นะคะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ มีขนาดความยาวนะคะ อยู่ที่ สอง เมตรนะคะ หน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะ อยู่ที่
แปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะ
แปดสิบห้าเซนติเมตรนะคะรุ่นนี้นะคะ ช่องขาด้านล่างนะคะ ก็จะวางของได้เยอะมากเลยนะคะ ลูกค้านะคะก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส เตาถ่าน หรือว่า ซิงค์ล้างจาน แล้วก็เตาแก๊สอินฟราเรดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเตาแก๊สแล้วก็ปิดเรียบไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ในเคาน์เตอร์เตาสองเมตรนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ชุดนี้นะคะจากปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทถ้วนนะคะลดแล้วเหลือเพียง
หมื่นเจ็ดพันบาท ใช่ค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าลดไปหลายพันเลยนะคะ ลูกค้าจาก ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะคะ เหลือเพียง ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้มาจับจองได้เลยนะคะ ราคานี้ไม่ได้จัดบ่อยนะคะ ลูกค้าเพิ่งจะมาจัดเดือนนี้นะคะ มีชุดอุปกรณ์นะคะแก๊สอินฟราเรดให้พร้อมนะคะ อันนี้แค่แก๊สอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปซื้อตามห้างก็หลายพันนะคะ เหยียบหมื่นแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ใครที่สนใจนะคะ ในราคานี้นะคะ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดนะคะ มีหัวแก๊สให้ มีสาย มีวาล์วให้ครบชุดเลย ลูกค้าเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวเท่านั้นนะคะ คุ้มมากนะคะ ลูกค้าใครที่ชอบนะคะ จับจองได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราวางหม้อให้ดูนะคะ
ใช่ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็ยืนทำกับข้าวก็คือแบบสบายมากเลยนะคะ ถ้ารุ่นนี้นะคะ ถ้าสูงไปนะคะ ก็ปรับความสูงได้นะคะ ให้เตี้ยลงเป็น หกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีความสูง สอง ขนาดนะคะ มี หกสิบเจ็ด กับ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างถ่าน แล้วก็เตาแก๊สอินฟราเรดนะคะ รุ่นนี้นะคะ สวยแข็งแรงมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็สามารถเลือกสีได้นะคะ มีห้าสีนะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ
ใช่ค่ะ
ชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ พี่ๆที่รับชมไลน์นี้อยู่นะคะ อยากดูเป็นรุ่นไหนพิเศษไหมคะ ถ้าอยากดูคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินพาชมได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้เราก็ให้ดูรุ่นใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะ มาเปิดไลฟ์กันที่รุ่นใหญ่ๆไว้ก่อน เพราะว่า
ใช่
อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ เผื่อพี่ๆที่ยังไม่เคยได้เห็นนะคะ ว่าที่ร้านมีไซส์ที่แบบใหญ่พิเศษขนาดนี้นะคะ ก็มาดูไลน์นี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ใหญ่สุดของที่ร้านจะเป็นชุดยาว สอง เมตรเลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะรุ่นนี้เลย
ยาวมากนะคะ ลูกค้าใหญ่กว่าคนอีกนะคะ ก็ใครที่ชอบแบบ เอ่ออาหารที่แบบสะดวกใช้งานสะดวกนะคะ เก็บของวางของอะไรอย่างนี้นะคะ ได้เยอะนะคะ ปิดเรียบไปเลยก็ได้นะคะ ลูกค้าตรงนี้ปิดเรียบเอาไว้วางของวางเขียงนะคะ เครื่องปรุงได้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นเตาแก๊สเตาถ่านหรือว่าเป็นเตาอะไรก็ได้ที่ลูกค้าอยากจะใส่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คอมเมนต์ได้นะคะ เป็นซิงก์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ชุดนี้ใส่ได้หมดเลย เลือกสีได้ทุกสีนะคะ ในราคาเดียวกันหมดเลย ไม่ได้บวกค่าสีเพิ่มนะคะ ลูกค้า ก็วันนี้เปิดเป็นวันแรกก็อยากให้พี่ๆนะคะ เชิญชวนมาดูสินค้าหน้าร้านกันนะคะ ส่วนพี่ที่ยังไม่ได้ทำงานนะคะ หยุดหยุดเหมือนกันนะคะ ก็มาได้นะคะ วันนี้ร้านเปิดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เผื่อพี่ๆที่แบบ เออหยุดหลังสงกรานต์นะคะ หยุดหลังสงกรานต์กันก็มาได้เลยนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาชมสินค้าหน้าร้านกันได้นะคะ มาเลือกชมสินค้ากันก่อนได้นะคะ ชอบแบบไหนก็ตัดสินใจซื้อแบบนั้นได้เลยนะคะ ลูกค้าที่ร้านนะคะ งานที่ร้านจะแจ้งก่อนเลยว่ามีงานสองเกรดนะคะ เกรด A นะคะ เป็นงานหินขัดทั้งใบนะคะ ก็คือแบบนี้เลย เนื้องานนะคะ ถ้าดูใกล้ๆจะเป็นหินขัดทั้งใบนะคะ
ใช่ค่ะ
สวยแข็งแรงทนทาน และที่สำคัญคือเช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้องานเดียวกันนะคะ ผิวก็คือลื่นนะคะ ลื่นไหลแบบนี้เลย เวลาที่เป็นคราบน้ำมันหรือคราบสกปรกนะคะ ก็คือ แค่หาผ้าหรือฟองน้ำมาเช็ดก็คือสะอาดเลย แต่ถ้าเป็นงานปูนนะคะ งานปูนจะเป็นงานเกรด B นะคะ ลูกค้า เกรด B นี่คือ เป็นงานปูนที่เราหล่อบล็อกขึ้นมานะคะ แล้วก็พอเวลาที่หล่อเสร็จก็เอาเอาบล็อกออกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำสามารถที่จะทำสีได้เลยนะคะ ลูกค้า อันนั้นก็จะเป็นงานที่ง่ายนิดนึงนะคะ ก็คือด้านข้างนะคะ พอเวลาเทบล็อกออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าทรงนะคะ ไม่ต้องขัดอะไรมากนะคะ แล้วก็เราก็จะทำสีเลยนะคะพ่นสีเป็นงานลอกเลียนแบบของงานหินขัดตัวนี้นะคะ แต่ถามว่าแข็งแรงทนทานไหมนะคะ แข็งแรงทนทานพอๆกันนะคะ เพราะว่าที่ร้านนะคะ ถ้าไม่แข็งแรงทนทานก็ไม่ได้นำมาขายให้ลูกค้านะคะ ก็งานปูนก็เหมาะกับลูกค้าที่มีงบจำกัดนะคะ มีงบน้อยนะคะ แต่ก็อยากได้นะคะ อยากมีไว้ที่บ้าน เพราะว่าสมัยก่อนเคยใช้นะคะ ก็งานปูนก็ได้นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ มีตั้งแต่หลักพันนะคะ ก็คือ ห้าพัน บาทนะคะ จนถึงหลักหมื่น มีทั้งแบบเตาแก๊สสอง เตาถ่านสอง ก็คือมีหมดเลยที่เหมือนกับงานหินขัดนะคะ แจ้งเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ชอบแบบไหนคะ ก็ชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ที่ร้านนะคะก็มีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ แบบนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ที่สำคัญนะคะ ก็ฝากโปรโมชั่นของเรานะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ไม่ว่าลูกลูกค้าจะซื้อเป็นไซส์เล็กขวดเดียวนะคะ ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษนะคะอ่าเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็สองเมตรนะคะ ก็ทุกการสั่งซื้อนะคะ ลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ สนใจแก๊สนะคะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์แก๊สนะคะ สนใจถ่านพิมพ์ถ่านนะคะ สนใจซีล้างจานนะคะ พิมพ์ซีล้างจานนะคะ แต่งครัวนะคะ แต่งสวนนะคะ ก็ที่นี่ครบจบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ ฝากโปรโมชั่นดีๆของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าทุกการสั่งซื้อนะคะ ทุกออเดอร์นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งเข้ามากี่ใบกี่ใบนะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ต่อชุดเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่กำลังรับชมไลน์นี้อยู่นะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้กับพี่ๆทุกท่านเลย ชุดนี้ก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะลดทั้งร้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ลดร้านสต็อกนะคะ ใครที่อยากได้สินค้าหน้าร้านนะคะ ที่มีเลย ที่จะส่งได้เลยนะคะ ไม่อยากรอสินค้านานนะคะ มาจัดได้เลย ใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะ ลูกค้าได้เลือกสีก่อน
ใช่ค่ะ
ได้เลือกแบบก่อนนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะ สนใจที่จะสั่งทำไว้ก็รอไม่นานนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ลูกค้าก็สั่งทำได้นะคะ
ใช่
ออเดอร์ไว้ได้ หรือว่าจะเป็น สินค้าที่มีหน้าร้านเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งก็คือลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหินขัดหรือว่างานปูนนะคะ ลดทั้งร้านจริงๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ฝากโปรโมชั่นค่าขนส่งไว้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นค่าส่งนี้ก็คือคุ้มมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่จะสั่งซื้อนะคะ สั่งซื้อได้เลย เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ที่ร้านนะคะ คิดกิโลละ สิบ บาทนะคะลูกค้าค่าขนส่งนะคะ
สิบบาทใช่ค่ะ
แต่อันนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งในราคาเต็มนะคะ จ่ายเท่าที่เราแจ้งไปเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า วันนี้เราก็เช้าเช้านี้นะคะ เราก็มาแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบกันนะคะ ว่าร้านของเราก็เปิดแล้วนะคะ ลูกค้าเปิดต้อนรับลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ มากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่มารับชมนะคะ ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะคะ จนถึงจบไลฟ์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่ลูกค้าสั่งซื้อสั่งจองเข้ามาก็ต้องขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะคะ
ใช่
ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะ เบอร์โทรของเรานะคะ ด้านบนนี้เลยนะคะ มีเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ ลูกค้า เบอร์นะคะ ศูนย์แปดหกสามหกสองสามเจ็ดสามแปดนะคะ
ศูนย์แปดหกสามหกสองสามเจ็ดสามแปดใช่
หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ
add ไลน์
แอด สโตร์ เจ็ดแปดเก้าเก้า นะคะ ไลน์นี้ไลน์เดียว เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ แล้วก็เพจนี้เพจเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ทักเข้ามาทางเพจนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ส่วนวันนี้นะคะ ก็ฝากหน้าร้านของเราไว้ด้วยนะคะ หน้าร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักนะคะ สอบถามโทรได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สินค้าดีเตาโบราณราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ